รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
กลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ
ผมออสไทโรดครับ
เราทั้งสองคนนะครับหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งและหมายเลขสี่ห้าหกนะครับจาก Squid Game เออไม่ใช่
<laughs>
แต่งตัวเหมือนเฉยๆ
ใช่ครับผม
นะฮะแต่ว่าอันนี้ก็มาจากซีรีส์ออนไลน์
ใช่ครับผม
สังเกตไหมครับว่าทุกวันนี้กระแสของโลกนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับความนิยมตอนนี้
อืม ครับ
มาจากโลกออนไลน์ทั้งนั้น
แน่นอนอ่า
คุณไม่มีทางไปเดินเจอมีมอะไรแถวตลาดสดอย่างแน่นอน
ก็ไม่แน่ถ้าเกิดมีการโพสต์ลงออนไลน์ก็ดังได้เหมือนกัน
น่านะฮะ
อ่าเนี่ยโลกออนไลน์เนี่ยมันเข้ามาสู่ชีวิตเราแบบว่าแทบจะแยกไม่ออกแล้วว่าบางทีชีวิตจริงกับชีวิตออนไลน์ของเราเนี่ย
ครับ ครับ
เอ๊ะมันเอ๊ะอันไหนจริงอันไหนปลอมบางทีเสพเสพเสพโซเชียลมีเดียเยอะเกินไป
<laughs> ใช่ใช่ครับ
เสพเกินขนาดก็ไม่ไหวจะเคลียร์เหมือนกันนะครับ
โอ้โหบางคนนี่หมกมุ่นนะฮะแต่บางคนเนี่ยก็ใช้โลกโซเชียลเนี่ยเป็นที่ดำรงชีพ
ครับผม อืม ใช่
ทำธุรกิจค้าขายทำมาทำไปใช้เป็นที่โปรโมทอย่างผมเนี่ยอาชีพผมเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าอะไรนะชื่ออย่างเป็นทางการเขาเรียกอะไร influ
อินฟู
อินฟลูเอนเซอร์
อ่าครับ
อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยอาศัยโลกออนไลน์เลย
ครับ
เป็นแหล่งทำมาหากินของผมเลย
อ๋อเหรอฮะเออ
ถ้าไม่มี Facebook นี่ผมไม่รู้จะเอาคลิปวิดีโอผมไปโพสต์ที่ไหนถ้าไม่มี YouTube ผมไม่รู้จะไปโพสต์ที่ไหน
ใช่ ถูกต้องนี่แหละนี่ก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งซึ่งเป็นอาชีพจะเรียกว่ายุคใหม่ไม่ใช่แล้วแหละเป็นเรียกว่ายุคปัจจุบันแล้วกัน
ใช่ไหมฮะ ครับ ใช่ครับ
อ่าอินฟลูเอนเซอร์มีมานานแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้ก็ได้รับความนิยมมากขึ้น
ฮะ
รวมถึงในเรื่องของการเอ่อไลฟ์จริงๆอ่ะถ้าพูดถึงการไลฟ์หรือการถ่ายทอดสดผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ครับ
จริงๆมีมานานหลายสิบปีแล้วนะ
ครับผม
แต่ว่าเพิ่งมาบูมมากๆเนี่ยในช่วง สี่ห้า ปีหลังนี่แหละที่บูมมากๆแล้วก็พอโควิดเข้ามาเนี่ยทำให้หลายคนเนี่ยในธุรกิจเดิมที่ขายแบบธรรมดาให้คนมาเดินหน้าร้านปัจจุบันเนี่ยมันมีเขาเรียกคนที่ประสบความสำเร็จหรือตัวอย่างของความสำเร็จจากการใช้ ไลฟ์หรือการถ่ายทอดสดในการเปิดการขายและปิดการขายได้อย่างแล้วก็สามารถสร้างฐานะที่ที่เรียกว่าน่าอิจฉาสำหรับหลายๆคนได้แต่ผมไม่อยากสร้างไม่อยากสร้างจินตนาการให้ทุกคนว่าถ้าฉันไปไลฟ์แล้วฉันจะต้องรวยแบบคนนั้นคนนี้ไม่เอานะ
ใช่ครับ อ่าไม่ไม่ไม่
แต่ว่าขอให้อยู่กับความเป็นจริงอย่างที่เรามักจะพูดเสมอว่าเราต้องค่อยๆพัฒนาไปเพราะว่าถ้าเราคาดหวังสูงไลฟ์ครั้งแรกคนดูห้าคนสองคนแล้วเราจะท้อไง
ครับ
เมื่อเมื่อไหร่มันจะไปถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องค่อยๆทำฝึกไปแล้วก็
ครับ
มีใจกับมันแล้วก็หาความรู้ใส่ตัวในการพัฒนาเอ่อการทำงานบนโลกออนไลน์เนี่ยมันมีหลายอย่างมากไลฟ์ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าถนัดในการนำเสนอบนโลกออนไลน์ในลักษณะไหนครับผมครับผม
ใช่ครับ ในช่วงของรายการเรานะครับ ช่วงนี้จะเป็นเรื่องของการทำไลฟ์ผ่านบริการต่างๆ ผ่านเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับ
ครับ
ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราพูดถึงโปรแกรมบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับเรากำลังอยู่ในโซนของการไลฟ์บนเครื่องคอมพิวเตอร์
ครับ
พี ซี
ครับ
นะฮะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราพูดถึงโปรแกรมตัวหนึ่งที่ชื่อว่า vMix
ใช่ใช่ใช่
vMix ตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นโปรแกรมที่ไม่ฟรีนะครับ ต้องเสียตังค์ซื้อ แต่เขาก็มีขอบเขตให้เราได้ทดลองใช้งานอยู่
ใช่ครับ
ใช้ได้ หกสิบ วัน
ครับ
ตัดสินใจแน่วแน่แล้วคิดว่ามีประโยชน์แน่ๆเห็นฟีเจอร์ที่พี่ออสโชว์แล้ว
ก็ซื้อ ครับ
รู้สึกว่ามัน work มากๆ คุณค่อยไปตัดสินใจซื้อ
ใช่ครับ
ระดับราคาเขาก็มีให้เลือก มีตั้งแต่ถูกกลางแพง
อืม
มี option ให้เลือกคือไม่ได้มีราคาตายตัว
อันอืม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีแบบนี้ด้วยนะจ่ายเป็นรายเดือน
อ๋อใช้เป็นรายเดือนก็ได้
ไม่ต้องซื้อขาดก็ได้
ก็ไม่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่
ใช่ใช่
ซื้อเป็นจ่ายเป็นรายเดือนก็เหมือนทยอยจ่ายไป
ใช่ใช่ซึ่งอันเนี้ยคืออย่างผมเนี่ยเรียกว่าทำงานจริงจัง
ฮะ ครับ
พลาดไม่ได้ในการไลฟ์ของผมเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่าไปทำงานหรือก็งานรับจ้างอ่ะ
ครับ ครับ
เอ่อพลาดไม่ได้แล้วก็ต้องเนื่องจากว่าพอพอเราคุ้นกับไอ้ตัวซอฟต์แวร์ตัวไหนเนี่ย
ฮะ
แล้วเราทีมงานเราเข้าใจกับการทำงานของมันอ่ะเรา
ครับ
พร้อมที่จะลงทุนซื้อจริงๆลงทุนซื้อมาเนี่ยงานแรกงานเดียวก็กำไรเกินค่าตัวไปแล้ว
นี่
เออมันกำไรเกินอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นเนี่ยในการซื้อซอฟต์แวร์เนี่ยผมอยากจะบอกว่าเออบางคนบอกยังผูกมัดแต่ตัวเองว่าจะต้องใช้ฟรีเท่านั้น
ฮะ อืม
แล้วชีวิตก็ลำบาก
ใช่
คือจะใช้ซอฟต์แวร์ฟรีอย่างเดียวเลยยอมลำบากหน่อย แต่จริงๆเพิ่มตังค์อีกนิดเดียวแล้วคุณไปทำเงินมาได้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้ชีวิตในการทำงานง่ายขึ้น
<laughs> ครับ
แล้วก็มีเขาเรียกมีความสุขในการทำงาน
ใช่ครับ
อ่า vMix เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ในการทำงานของผม
ทำอะไรได้เยอะมากเลย
ใช่ครับอย่างครับนะวันนี้
อ่ะ สัปดาห์ที่แล้วเรา vMix แบบเบื้องต้นไป คราวนี้เรามาต่อกันครับว่าเราจะทำอะไรกับ
ใช่ครับ
vMix ได้อีก
ใช่ครับผมอ่าอย่างโปรแกรม
ครับ
vMix ที่ที่เห็นหน้าจออยู่ตอนนี้นะครับโอเคคราวที่แล้วผมสอนเรื่องของการ
ครับผม
add กล้อง
ครับผม
นะครับ add วิดีโอ Add โลโก้ใส่โลโก้ขึ้นมาแวบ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 อะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมหรือใส่ภาพประกอบสลับกันได้อย่างนี้ก็สะดวกดีฮะ
นี่แวบๆได้ครับ ครับผม
ก็คืออยากจะเอาอันไหนมาก็แตะ อยากจะเอาไหนขึ้นก็แตะอันนั้น แล้วก็กด
ครับ
cut หรือกด fade ได้เลย
ครับผม
นะครับ สามารถทำได้ง่ายๆ อันนี้คือความง่ายของโปรแกรม vMix สามารถจัดหมวดหมู่ได้อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ อันหนึ่งที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะ
ครับผม
ก็คือเรื่องของการทำเขาเรียกว่าการทำ shortcut
ครับ
เอ่อการทำ shortcut ในโปรแกรม vMix เนี่ยง่ายมาก สมมุตินะครับผมต้องการจะให้กดปุ่มเลขหนึ่ง
ฮะ
แล้วให้โลโก้ตรงมุมขวาจอเนี่ยขึ้น
อืม
อ่ากดเลขหนึ่งแล้วอันนี้ให้หายไป
ฮะ
เห็นแวบๆไหมฮะ อันนั้นแหละสมมติว่าผมต้องการจะทำอย่างนี้
ครับ
วิธีการง่ายมากผมไปที่ setting อันนี้คือ advanced แล้วนะครับ
ฮะ
ไปที่ setting ครับ พอกดที่ setting เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีคำว่า shortcut ครับ
นี่
อ่าแต่จริงๆผมมี shortcut อื่นไว้เยอะแยะเลยนะ
โอ้โห นี่เซตไว้แล้วแสดงว่าใช้งานจริง
ใช่ครับผมทำ shortcut ไว้เรื่องเกี่ยวกับเสียง ส่วนใหญ่ผมจะทำ shortcut เกี่ยวกับเสียง
ใช่
เช่นเอ่อการให้ให้เสียง fade ลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อ่าสมมุติว่าผมต้องการจะทำ shortcut เดี๋ยวดูก่อน ว่ามีรหัสอะไรที่ว่างอยู่ โอเคหนึ่งสองสามเก้าเจ็ดไม่ว่างแล้ว
คีย์คีย์บอร์ดเต็มยัง
โอ้โห เออ เอาอันไหนดี เอาตัว เอาตัว
<coughs> สี่ห้าหกไงสี่ห้าหกว่างอยู่
สี่ห้าหกว่างอยู่ใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่ใช่
อ่าผมจะเอาอ่าอันแรกก็คือกดที่ shortcut ก่อน ถูกไหมแล้วกด add ครับ
ครับ
กด add เสร็จแล้วอันนี้คือปุ่มไหน
ฮะ
อยากจะใช้ปุ่มไหน เราก็เลือกเอาเอาสี่แล้วกันนะ
ได้ครับ
กดปุ่มสี่แล้วก็ฟังก์ชันนี้ให้ทำอะไร
อืม
ให้ทำอะไรเราก็สมมติสมมุติว่าเราจะเอาเอ่อ overlay overlay สอง overlay สองก็คือไอตัวโลโก้เนี้ย
ครับ
ให้ปิดหรือเปิด อ่าให้เปิดแล้วกันนะ overlay สอง
อืม
in เข้าไป
ครับ
ครับผมอ่าเสร็จแล้วผมก็ input อันไหน input ก็คือเป็นโลโก้ใช่ไหมเป็นไฟล์อันนี้เราก็เลือกว่าจะเอาโลโก้นะปุ๊บ
อืม
แล้วกดโอเคไปครับอ่าตอนนี้ก็คือให้โลโก้สองขึ้นใน overlay สองนะครับ
ครับ
กดโอเคไป
ครับ
นะครับ สมมติว่าผมปิดไปก่อน ไม่รู้จะสำเร็จป่ะนะเอ๊ะกดผมผมกดคีย์บอร์ดที่เลขสี่ครับ
แน่ นี่เป็นไง
ผมกดที่เลขสี่มันก็จะขึ้นมา
ครับ
แต่เดี๋ยวผมจะทำเขียนโปรแกรมไปอีกว่าให้กดแล้วกดเลขห้าให้มันดับหายไป
อืม
อ่าเราก็สามารถทำ shortcut ตรงนี้ได้นะครับ overlay นะฮะสองอันนี้สี่ใช่ไหม
ครับ
ผมกดโคลนได้เลยครับ โคลนแล้วผมก็มาเปลี่ยนเป็นเลขห้าครับ
อ๋อ เราสามารถ clone shortcut Copy คำสั่งเดิม แล้วมาดัดแปลงอย่างนี้หน่อยได้
ใช่ครับผมแล้วก็ overlay สอง in ก็เป็น overlay สอง out
ครับ
out ก็คือเอาออกนะครับ แล้วเราก็กดโอเคไปครับ
หนึ่ง shortcut key นี่ได้ action เดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
อ่ากดผมกดสี่เห็นไหมโลโก้ขึ้นแล้ว กดห้าออกสี่ขึ้นห้าออก
เรา automate ได้ไหมฮะ
automate ก็ได้ครับ
automate แบบว่า โลโก้ขึ้นแล้ว lower third มาด้วยแล้วไอ้นี่มาด้วยอะไรเงี้ยนั่นอันนั้นคือซ้อนกัน
อ่า อ่าได้
สามสี่ อย่าง
ได้ครับ
อุ้ย
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยผมใช้บ่อยเพราะว่าบางทีอ่ะเวลาที่เราไลฟ์อะครับ
ครับ
ไหนจะต้องขึ้นจอไหนจะต้องขึ้นโลโก้
ทำสามสี่อย่างอยู่แล้ว
อ่าอ่าสมมุติว่าไอ้เสือเนี้ยเป็น title รายการ
นี่
นะเดี๋ยวปุ๊บถ้าเกิดกล้องเนี้ย กล้องกล้องกล้องที่ผมเล่นอยู่เนี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นอันนี้ขึ้นมาจะให้โลโก้ขึ้น
ครับ ครับ
ดีไหมฮะ
ฮะ
แล้วขึ้นเป็นแถบคาดด้วยแล้วกันอ่าเดี๋ยวผม
ได้
add แถบ add แถบคาดให้ดู
นี่นี่
add แถบคาดนะครับอ่าเป็นอันสักอันหนึ่ง
อันไหนก็ได้สวย
อันไหนก็ได้สักอันหนึ่งไว้ก่อนอ่ายังไม่ต้องใส่ข้อความลงไปนะครับ สมมุติ ปึ๊บโอเคนะ
ๆอืม
เดี๋ยวผมถ้าเกิดผมปรับกล้องนี้จะให้ทำอะไร เพราะฉะนั้นผมไปที่กล้องครับ
ครับ
ไปที่รูปเฟืองครับ
ครับ
เฟืองเสร็จแล้วมันจะมีคำว่า trigger ครับ
ครับ
trigger เนี่ยตรง trigger เนี่ยเราจะสามารถสั่งคำสั่งได้
อ๋อ ครับ
ว่าถ้าเรา transition in transition in ก็คือเปิดใช้ใช่ไหมฮะ
อืม
ให้ทำอะไร
โอ้
เอ่อให้ทำอะไรเราก็บอกว่าโอเคเราจะให้ขึ้น overlay overlay ไหน overlay สาม overlay สาม in นะ
อืม
เอ้ย overlay สอง in แล้วกัน overlay สองก็คือแล้วก็ซอสอะไร ซอสเป็นตัวโลโก้ใช่ไหมครับ
อืม
อ่าโลโก้ของเนี่ยผมเขียนแค่นี้เองก็คือถ้าเปิดเข้ามาให้ overlay สองโลโก้สามเนี่ยเปิดขึ้นมา
อืม โอ้โหนี่มัน if this then then that
ใช่กด add เข้าไปถูกไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะครับ ไม่รู้ work ไม่ work ปึ๊บเห็นไหมฮะโลโก้ขึ้นมาเลย
เออ
อ่าสมมุติว่าอ่าอ่าเดี๋ยวผมปิดโลโก้ไปก่อนก็ได้
อ่าอันนี้เราไม่ได้เขียนไว้มันเลยยังค้างอยู่
นี่ฮะเขียนปุ๊บกดปุ๊บเปลี่ยนไปเลยครับ
ใช่ใช่
อ่าผมผมเอาโลโก้ออกนะฮะแล้วผมอ่าตอนนี้เสือไม่มีโลโก้ใช่ไหมครับ
ฮะ <coughs> ใช่ครับ
พอผมกดอ่าเป็นสไลด์ก็ได้ปุ๊บ
ปุ๊บมาเลย
โลโก้โผล่ขึ้นมาทันที
ใช่
หรือเราจะสามารถปิดได้ด้วยว่าโอเคเดี๋ยวเราจะเขียนโปรแกรมอีกนิดนึง ให้ ทำย้อนกลับถ้าเราเอาอันนี้ออก ให้โลโก้หายไปด้วย
อ่า ออกแบบมีเอฟเฟกต์ด้วย
อ่าสมมุติว่าเราเป็นเขาเรียกว่า on transition out
<coughs> ฮะ
on transition out ให้ overlay สองก็คือเอา overlay สอง out ออกไปปึ๊บ
ครับ
นะครับ
โอ้
อ่าฮะ in transition out เดี๋ยวนะปึ๊บ on transition out ให้ overlay สอง out ออกไปแล้วกด add เลยครับ
ครับ
แล้วเราก็สามารถทำได้เลยเดี๋ยวลองดูนะครับ
ครับ
เห็นไหมโลโก้หายไปแล้ว
นี่
กลับขึ้นมาโลโก้โผล่ขึ้นมา
transition in
ตึ๊บ
transition out
อ่าก็เป็นพี่เสือ ปีเสือปีนี้ปีเสือด้วยนะ อะไรประมาณนั้นก็
<laughs> ครับ
เนี่ยก็คือสามารถเขียนโปรแกรมได้ครับ
ครับ
แล้วก็นอกจากไอ้ in out จริงๆ มันมีอีกหลายอีเวนต์มาก Trigger ตัวนี้สามารถใช้ได้เยอะเลยนะครับ
โอ้โห
ก็ท่านผู้ชมลองไปศึกษาดูว่าเอ๊ะมันเล่นมันเล่นได้เยอะมาก
ฮะ
Transition In เนี่ยสามารถใส่ลูกเล่นปิดเสียง เปิดเสียงผมใช้บ่อยคือเปิดเสียงกับปิดเสียง
ครับ
เปิดเสียงเพลงตอนเข้ารายการ แล้วว่าเมื่อเข้ารายการตัดเข้ากล้องแล้วเนี่ยให้เสียงเพลงนี้ดับลงไป
อืม ครับ
ก็สามารถทำได้
นี่
ทำได้ค่อนข้างเยอะเนี่ยข้อดีของมันคือมันสามารถเขียนโปรแกรมได้
ครับ
อยู่ในเมนูที่ชื่อว่า Trigger ครับ
นี่
อ่าอันเนี้ยซึ่ง
สุดยอด
ผมเชื่อว่าหลายคนก็ยังไม่รู้นะ แม้กระทั่งคนที่ใช้ vMix ประจำอ่ะ
ครับ
หลายๆคนก็ยังไม่เคยใช้ฟังก์ชันนี้อยู่
ครับ
นะครับเนี่ยก็คือมันค่อนข้างจะ advance แล้วก็ทำงานได้ง่าย คือจริงๆมันมัน
ฮะ
advance ไหมขั้นตอนมัน advance แต่จริงๆแล้ววิธีทำอ่ะมันง่าย
เขาออกแบบมาให้คำสั่งแต่ละคำสั่งเมนูแต่ละเมนูเนี่ยมันทำง่ายเข้าใจง่าย
ใช่ครับใช่ครับผม
นะฮะเพราะซึ่งผมว่าอันนี้คือข้อดีของ vMix เลย
ใช่ครับอืมเนี่ยสะดวกมากเลยครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัวตัวเวลาเรา
นะครับ สะดวกมาก
stream เนี่ยเราสามารถที่
ครับ
stream หรือไลฟ์ไปได้หลายช่องทาง
ครับผม
อ่า ลองไปที่สมมุติถ้าเราอยากจะไลฟ์ไปมากกว่า Facebook
ฮะ
อาจจะมี Facebook ด้วย YouTube ด้วย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย เราสามารถไปที่ตรง stream นะฮะด้านเอ่อตรงล่างด้านล่างเนี่ยครับ
ครับ
ตรงรูปเฟืองอะครับ เราสามารถที่จะ stream ไปที่ Facebook ไปที่ YouTube หรือไปที่อื่น ๆ ได้เยอะแยะเลย
ครับ
ได้หลายอันพร้อม ๆ กันได้ทั้งหมด สาม อันครับ
อืม
ได้ได้ทั้งเอ่อได้โอ้ไป Facebook ด้วยอันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ไปที่ YouTube ด้วยอันหนึ่งสมมุตินะครับ
ครับ
แต่ว่า The Vimeo ก็ได้ Twitter ก็ได้นะครับ
ครับ
หรือ Wowza เดี๋ยวผมหา YouTube แป๊บหนึ่ง YouTube ก็มีอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งเราสามารถไปได้หลายที่พร้อมกัน
นี่ โอ้โห
แต่แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ
<laughs> เน็ตต้องดีนะ
เน็ตต้องดีเครื่องต้องไหวนะครับ
ครับผม
เนี่ยผมเลือก YouTube แล้วก็ใส่ key ไปได้เลย
ครับ
นะครับ หรือจะเป็น YouTube Stream Now ก็คือมันจะต้องไป gen และ login คือขั้นตอน
ฮะ
login เนี่ยผมว่าก็แค่เข้าเข้าไป login ใน Facebook ก็พอ
อ่า ทุกคนทำเป็นอยู่แล้ว
นะฮะต้องลองทำแล้วก็ login เข้าไปใน YouTube เข้าไปนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บตอนเนี้ย stream หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันจะมันจะมีตอนนี้มันจะจำไว้เลยครับ
ฮะ
พอเรากดปุ่ม stream เนี้ยมันจะไปหมดเลยทีเดียว
ตู้มเดียวไปสามที่เลย
ตูมเดียวไป สาม ที่เลยนะครับ ก็จะมีฟ้องเหมือนกันครับว่า ซี พี ยู ของเครื่องนี้ใช้ไปเท่าไหร่
อืมซึ่ง
อันเนี้ยโปรแกรม live stream ที่เป็นแบบมืออาชีพแบบจริงจังส่วนใหญ่จะมีนะครับ
เพราะว่าสุขภาพของเครื่องเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณจะไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่
ใช่ครับเนี่ยจะมีอยู่มุมล่างนะครับ ท่านผู้ชมครับลองดู
สำคัญมากนะฮะ อัตราการใช้งาน ซี พี ยู เนี่ยนะฮะ Memory Drop Frame
ครับ มี render time
สัญญาณอ่า
อืม
นะฮะ
คือเนี่ยคือความความความเป็นมาตรฐานของมัน แล้วก็ระบบอีกอันหนึ่งคือระบบเสียงครับ
ครับ ครับผม
ทางขวาล่างเนี้ยจะมีระบบเสียงแยกครับ เราสามารถแยกว่าคลิปไหนมีเสียง จะให้ดังค่อยแค่ไหน เราแยกเลยคลิปไหนให้ดังแค่ไหน
โอ้โห นี่
หรือจะไม่มีเสียงเลยก็ได้บางคลิปเราไม่ต้องการมีเสียง
ก็มิวไป
ใช่ครับผม แต่ว่าถ้าเราอยากจะให้มีเสียงนิดนึง โดยหลักการเวลาเปิดคลิปโดยทั่วๆไปจะควรจะมีเสียงสักนิดนึงไหมหรือแล้วแต่ลักษณะงานแล้ว
ครับ ครับ ก็แล้วแต่ครับ
ใช่ไหมฮะ
แล้วแต่ชอบครับ
อืมเนี่ยก็
แล้วแต่งานดีไซน์ออกมา
ใช่ครับเนี่ยเราส่วนใหญ่ผมก็จะเปิดไว้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เสียงในกรณีที่ต้องการให้มีเสียงเขาเรียกเสียงบรรยากาศ
นี่ ครับ
เสียง ambient ของตัวคลิปนะ
ครับผม
ก็อาจจะพอ control ตรงนี้ได้
ครับ
อีกอันหนึ่งที่ผมชอบมันมันเนื่องจากว่ามันมีเหมือนมีมิกเซอร์ในตัว
ฮะ
ปกติเสียงมันจะออกในไลฟ์ถูกไหมครับ
ครับ
บางครั้งอ่ะเสียงบางอย่างอ่ะเราอยากจะฟังก่อน โดยที่ไม่ให้ออกในไลฟ์
ครับ
เออเราสามารถที่จะให้ไปออกลำโพงบลูทูธต่างหากที่เราไว้คอยฟังเสียงโดยเฉพาะได้
อืม
เช่นสมมติว่ามีคลิปของพี่หลามมาอันหนึ่งตอนนี้มัน
ครับ
on air อยู่
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้ on air อยู่แต่ว่ามีคลิปด่วนเข้ามา รายงานสดเข้ามา
อืม
เราจะเช็คฟังก่อนโดยที่ไม่ต้องออกอากาศ
อืม
เราสามารถกดบอกว่าโอเค คุณไปออกมาเอาเสียงเนี้ยมาออกที่ลำโพงบลูทูธที่อยู่ข้างๆเรา
โอ
เพื่อให้ฟังหรือหูฟังบลูทูธอีกตัวหนึ่ง
้ เพื่อให้เราเช็คงานได้ก่อน
เช็คได้ก่อนโดยที่ไลฟ์เสียงไม่ออกไป
โอ้ยดีมากเลย
มันแยกสลับซับซ้อนเนี่ยไอ้ Channel A เนี่ยเราสามารถกำหนดได้ว่าจะให้เป็นออกลำโพงหรือออกอะไรตัวไหน
ครับ นี่นี่
อีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอมาก
<laughs> ครับ
อันนี้ผมชอบเองด้วยนะ ก็คือ virtual set
นี่หุ้ยพระเอกเลยผมรออันนี้มานานมาก
อ่า add นะเรา add input แล้วมาที่ virtual set ตรงนี้นะครับ
นี่
จริงๆ virtual set เนี่ยผมมีทำเองไว้หลายอันเหมือนกัน แต่ว่าในเครื่องนี้ไม่มีมาอยู่ในอีกเครื่องหนึ่ง
ครับ
เอาแบบง่ายก่อนแล้วกันเป็นแบบนี้
ฮะ
อ่า อันนี้แล้วกันนะคะ
เหมือนโต๊ะอ่านข่าว
เหมือนโต๊ะอ่านข่าว แต่ว่าเป็นฉากที่เป็นสร้างด้วยคอมพิวเตอร์ขึ้นมา
เป็นกราฟิกเลยฉากเป็นกราฟิก
อ่านะครับเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ลองเปลี่ยนมิสเตอร์เอเป็นพี่ออสเข้าไปนั่งแทนได้ไหมฮะ
อ่าถูกนะฮะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่ใช่ green screen เราสามารถที่จะเปลี่ยนไปกดที่ Setup ครับ ง่ายมาก กดที่ Setup เสร็จแล้วเราเลือกว่า
ครับ
เอ่อ ตัว A ใช่ไหมครับ Talent A เนี่ยให้เป็นอะไร ก็ให้เป็นกล้อง เห็นไหมครับผมผมมาอยู่ในฉากแล้ว
ตึง ว้าว
แล้วก็อันที่หนึ่ง อันที่หนึ่งผมอาจจะให้เป็นคลิปสกรีนหนึ่งเห็นไหมครับ
ครับ
สกรีนหนึ่งผมอาจจะให้เปลี่ยนเป็น tiger สิงเสือเนี่ยไปอยู่ในฉากซ้ายแล้วอ่า
<laughs> ไปแล้ว
หรือ หรือสกรีนสองผมให้เป็นคนเออเป็น sand หรือเป็นทราย
อ่า
ก็ได้ และสามมันมีจอสามอยู่ด้วยเห็นไหมฮะ
ครับ
จอสามผมอาจจะให้เป็นโลโก้ของตัวอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้อ่าจอไม่จำเป็นต้องเป็นวิดีโอนะครับ เป็นอะไรก็ได้
ครับ
โลโก้ของไทยโหลดผมก็ได้อ่ะแหว่งแหว่งหน่อยไม่เป็นไร
อืม ครับผม
นะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะเซตได้เลยก็คือ คือถ้าเราเจาะเป็น green screen แล้วนั่งให้ถูกกับตรงกระฉากเนี่ย
ครับ
มันก็จะค่อนข้างเนียน แต่นี้มันอาจจะยังไม่เนียนเพราะว่าเราไม่ได้ทำกัด green screen
อ่าฉากหลังเราไม่ได้เป็นสีเขียว
จริงๆ รายการข่าวหลายรายการที่เราเห็นในบ้านเรา
โอ้แทบแทบทุกช่องตอนนี้นั่งอยู่ในฉากสีเขียวทั้งหมดอ่ะ
แล้วเนียนจนดูไม่ออกว่ามันเป็นฉากเขียว
อันนั้นเกิดจากฮาร์ดแวร์ที่คุณภาพสูงมาก
แต่ไม่ใช่แบบนี้นะ แต่อันนี้มันคล้ายๆกัน แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ละเอียดถึงขนาดนั้น
ๆอ่าอันนี้อันนี้เป็นแบบย่อมเยา
ใช่ใช่เหมาะสำหรับในบ้านอันนี้คือซูมได้เราสามารถที่จะกดเพื่อจะซูมเข้าไปได้
<laughs> นี่ฮะ
หรือจะกดเข้าไปถอยออกมาถอยออกมา
อ่านี
แล้วเราสามารถที่จะเซตได้นะครับว่าอันไหนเป็นยังไง
่ ครับครับ
แล้วก็เราเนี่ยมันก็คือทำให้การนำเสนอเนี่ย มันแปลกใหม่ได้
ใช่ครับ
แล้วเราสามารถจะเอาจอเล็กเนี่ยเอาเอาจอของไอตัวโปรแกรม Zoom อ่ะ
ครับ
เคยเห็นไหมโปรแกรม Zoom ที่มีหลาย ๆ หน้าจอเอามาใส่อยู่ในไอตัว
ใช่
virtual set เหมือนกับ
ใส่ข้างหลังเนี่ยโอ้โหอลังการเลยเหมือนมีคนมาร่วมประชุมอยู่ด้านหลัง
ใช่แบบนั้นเลยเราสามารถทำได้ง่ายๆ
โอ้โห
หรือมันก็ดูง่ายๆเลยใช้ในคอมเครื่องเดียว
เจ๋งมากอ่ะ
ก็สามารถทำงานได้อย่างค่อนข้างจะสะดวกเลยทีเดียว ข้อจำกัดของ vMix อีกอย่างหนึ่งโทษนะครับก็คือเรื่องของมันใช้ได้แต่ใน
ครับ
Windows ครับ
อ่า
ยังใช้กับ
บน Mac ไม่มี
Mac ไม่มีนะครับ
ครับผม
แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ใน Windows
สบาย คนส่วนใหญ่ก็ใช้ Windows อยู่แล้ว
นอกจากการไลฟ์แล้วเนี่ยจริงๆมันเอาไปใช้ในงานพวกงานอีเวนต์ตามห้างคุณลองไปดูเถอะ
อ่า
พวกที่ขึ้นจอ พวกที่ขึ้นจอข้างหลังบนเวทีบนห้าง
อ่า ที่ต้องมี sequence รายละเอียดการขึ้น
เออ
ขึ้น เอาตัวนั้นออก เอาตัวนั้นเข้า
แม้กระทั่งรายการทีวีส่วนใหญ่อะไม่ได้ใช้เอามาไลฟ์นะใช้เอามาเปิดจอ
ครับเอาไว้ขึ้นจอข้างหลัง
ถูกต้องก็ใช้ vMix เหมือนกัน
ครับ
มันใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายดีครับ
นี่ มีประโยชน์มากๆนะครับ
ใช่ครับผม อืม
ก็เอา vMix ไว้เป็นที่ให้ทุกคนพิจารณา
ใช่
แล้วลองไปใช้ดู ลองไปศึกษาดู
ใช่ครับผม
เรามาแนะนำคร่าวๆนะครับ มีเวลาแค่สองตอนเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะบอกได้ไม่หมดทุกเมนูทุกทุกฟังก์ชัน
ใช่ ไป
อย่าง vMix Call ก็ยังไม่ทันได้ลองเลยนะ หมดเวลาก่อน
ใช่ครับผม
ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวลองไปศึกษากันเอง หรือไปดูตัวอย่างก็ได้มีคนทำเยอะแยะ
มีครับ มีครับ
นะฮะ อ่ะ ช่วงนี้ช่วงท้ายรายการแบบนี้นะครับ ไปดูสกู๊ปพิเศษของรายการเราครับ ครบเครื่องเรื่อง ไอ ที ครับ
แน่นอนว่าทุกคนต้องเคยสั่งซื้อสินค้าออนไลน์มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อสินค้าทาง Facebook Instagram หรือตามเว็บไซต์ต่างๆ และสิ่งที่ตามมาก็คือการโดนโกงพัสดุ ซึ่งไม่ได้แค่เกิดขึ้นในเฉพาะประเทศไทย แต่เรื่องดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นไปทั่วโลกด้วยเช่นกัน ซึ่งคุณผู้ชมเคยคิดไหมว่าจะสามารถป้องกันจากการโกงหรือโดนขโมยได้อย่างไร ทีมงานครบเครื่องเรื่องไอทีจึงได้รวบรวมวิธีป้องกันการโดนโกงพัสดุมาฝากคุณผู้ชมกัน สมัครประกันพัสดุ พ่อค้าแม่ค้าทุกคนจะไม่ได้เสนอประกันแพ็กเกจให้กับผู้ซื้อ แต่บริการจัดส่งจำนวนมากก็มีให้ หากคุณกำลังซื้อสินค้าที่มีราคาแพง อาจต้องการพิจารณาขอบริษัทจัดส่งให้ทำประกันพัสดุไว้ เพื่อป้องกันสินค้าราคาแพงเสียหาย หรืออาจสูญหายระหว่างการจัดส่งพัสดุได้ ติดตั้งกล้องวงจรปิด อีกหนึ่งวิธีที่ใช้งานได้จริงที่สุด เพื่อหลีกเลี่ยงการโจรกรรมพัสดุภัณฑ์ คือการติดตั้งกล้องรักษาความปลอดภัยที่ประตูหน้าบ้านของคุณ เพราะหากถูกขโมยพัสดุ สามารถตามหาหลักฐานจากกล้องได้ ถ่ายวิดีโอเมื่อเปิดพัสดุทุกครั้ง หลายครั้งที่พัสดุถูกส่งมาถึงมือในสภาพที่สมบูรณ์ และเมื่อเปิดออกมากลับไม่ใช่สินค้าที่เราสั่ง และที่ผ่านมาบางคนเคยได้รับกล่องเปล่า ทั้งที่ภายในกล่องถูกปิดสนิท ดังนั้นวิธีป้องกันที่ดีอีกหนึ่งวิธี คือถ่ายวิดีโอที่แกะกล่องบรรจุภัณฑ์ออกมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสินค้าที่มีราคาแพง เปิดบรรจุภัณฑ์ที่ด้านหน้าผู้ส่งของ หากเราสามารถรับพัสดุจากพนักงานขับรถส่งของได้โดยตรง ทางที่ดีควรเปิดของชิ้นเล็กๆ ในขณะที่ยังมีผู้ส่งสินค้าอยู่ นอกจากวิดีโอที่เราเปิดพัสดุแล้ว การให้บุคคลที่สามช่วยตรวจสอบในฐานะพยาน สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากระหว่างการสืบสวนเมื่อพัสดุหาย ชำระด้วยบัตรเครดิต บริษัทบัตรเดบิตบางเจ้าจะไม่ยอมรับการโกงพัสดุภัณฑ์ เนื่องจากเหตุผลในการยกเลิกการเรียกเก็บเงิน แต่บางบริษัทก็ยอม นอกจากนี้การย้อนกลับรายการธุรกรรมด้วยบัตรเครดิตทำได้ง่ายกว่าเมื่อเทียบกับบัตรเดบิตหรือบัตรเงินสด เรายังสามารถใช้ PayPal หรือบริการที่คล้ายคลึงกันได้อีกด้วย เปิดการแจ้งเตือนการจัดส่ง หากเป็นไปได้ทางที่ดีควรตั้งค่าการแจ้งเตือนสำหรับการจัดส่งพัสดุ แม้ว่าเราจะไม่สามารถอยู่บ้านเพื่อรับสินค้าได้ตลอดเวลา แต่การที่เรารู้ว่าพัสดุของเรากำลังเดินทางมา จะช่วยให้เราหรือสมาชิกในครอบครัวจัดการเรื่องดังกล่าวแทนได้ จะทำอย่างไรเมื่อเกิดการโจรกรรม เมื่อเราได้พิจารณาแล้วว่าพัสดุถูกขโมยจริงๆ และมั่นใจว่าไม่สูญหาย จะต้องดำเนินการโดยรวบรวมหลักฐาน ยื่นข้อโต้แย้งกับผู้ค้าของเรา แจ้งให้ผู้บริการประกันภัยของเรารับทราบ และแจ้งความต่อตำรวจเพื่อดำเนินการตามพัสดุของเรากลับคืนมาให้ได้ ทั้งนี้การช้อปปิ้งออนไลน์นั้นสะดวกก็จริง แต่อยากให้ทุกคนพิจารณาซื้อสินค้าอย่างระมัดระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าที่มีราคาแพง และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่กล่าวมาข้างต้นกับตัวเราได้
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการกลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
กลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาครับเราอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์เรามีเว็บไซต์ให้ผู้คุณเข้าไปรับชมวิดีโอย้อนหลังของรายการแต่ละตอนได้ด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี แล้วก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม ครับ สแลช อี ที วี แชนแนล เข้าไปแนะนำติชมรายการได้วันนี้หมดเวลาแล้วครับสัปดาห์หน้าเราจะ advance เรื่องเกี่ยวกับการไลฟ์ขึ้นไปอีก step หนึ่ง พอไปถึง step นั้นเนี่ยไม่น่าเชื่อมันง่ายขึ้นกว่าเดิม
อะง่ายขึ้น เอ๊ะยังไง
เออ ความยากได้หมดไปแล้ว
โอเค
<laughs> เจอกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลยุทธ์ออนไลน์ขายดีตอนต่อไปนะครับตอนที่สามสิบเอ็ดนะครับหลังจากที่เราเรียนรู้วิธีการทำไลฟ์บนเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี แบบยากๆไปแล้วคราวนี้ผมจะพลิกกลับมาเป็นแบบง่ายแล้วก็ไม่ต้องลงทุนใช้ฮาร์ดแวร์อะไรเยอะเลยครับนั่นก็คือบริการจาก StreamYard ลองดูครับ แต่พอเราใช้บริการผ่าน StreamYard เนี่ยมันจะช่วยแก้ปัญหาที่เราเคยมีอย่างเดิมๆได้
ครับ อ๋อ ไลฟ์ไปหลายที่โดยใช้
ใช่
cloud เป็นตัวทำงาน
หลัก หลักการคือเรายิงขึ้นคลาวด์ขึ้นไปหา StreamYard ที่อยู่บนคลาวด์ก่อน
ครับผม
นะฮะก็คือ อินเทอร์เน็ตจากบ้านเราเนี่ยมันจะถูกใช้งานแค่ครึ่งเดียว
อ๋อ ใช้แค่ไปที่เดียวอ่ะ
ครึ่งทาง
อืม
นะฮะซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ให้บริการอยู่ในประเทศนั้นๆ
ครับ
เพื่อให้มันสามารถรองรับการใช้งานได้ดี
ได้เร็ว ใช่
มันช่วยแก้ปัญหาคนที่มีอินเทอร์เน็ตไม่เร็วพอ
ครับผม